สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของน้อง Hunter สายพันธุ์ rottweiler กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้อง Hunter ด้วยนะครับ และตอนนี้น้อง Hunter มีสติ๊กเกอร์ไลน์ของตัวเองแล้วนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ ขอบคุณครับ